กิจกรรมความเพียรพระปิดตาลาวครั้งที่ 36 วันที่ 15 บัดนี้เป็นครั้งที่ 36 วันที่ 15 ข้าพเจ้านายชล สันติกุล ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอริยบูชาแด่องค์พระปกติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีของเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุโมทนาคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ เทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดมนต์สาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดจริยคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena suvatthi hotu. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccena hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccena hotu sabbadā. Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccena hotu sabbadā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati bhikkhusatehi sabbeheva mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti.
อะโขตาเทวตาเสยถาปินะมะภะวาอุเรโตสัมมาทิโตอาหังวตาเทวตังปัสสะนิตังวาปะหังมิเทวะเอวะเมวะสุตานันสุเปสุตุสันติสวะโตวะโตสะสุ อะโขตาเทวตาวันตาภิวาเทวตาเอกามันตังอัตตาสุเอกมันตังนิตาโขเอกาเทวตาวัตโตสันติเกอิมังกถาเทวะมหาเทโมภวะสมิเทวกานังสัพพะอะระติยมยังวะโยยังยังตาเอระนะจิตตาสังกติอะโขปราเทวตาวันโตสันติเกอิมังกถังอภาสีวาภิกขโวเตสมาหาสุตังอนะ โลโชมะกะโสตุอานิวาเนติอาคายวามันติอภิติปัติตาติ อะโขปราเทวตาวันติกัมมังรังติเทวตาอิรังเทวตาปริยังอิทังอิรังอาตวังสาติเทวตาวิมาลาสุมาสุตุนังอติ อะโขปราเทวตาโตสันติเกอิมังกถังอภเยเยพุทธังสานังอตาเสนะ เตอวิสติอภาวุณังอนุสังเทสังรังริปุเสติสสาวะวิโกมันตติเยปิเชภิกเวสุงโลอาตุ เทวนานาติตาโหติวานาตินะ กุสังกจายเยปิเตภิกเวสุมินานังอันโตสัมมาสัมปิวานังอิตามเยวะเทวตานิตาเหสุมิยถาปิมังระหิเยปิเตภิกเววะภวิสติอนาคตานังอันโตสัมมาสติสัมปิวานังเตตามเยวะเทวตานิตาวิสติเทระปิมหังระหิตเจกตเมภิกเวเทวังนะมามิเจภิกเวเทวนังนะมานิสันติภิกเวเทวนังนะมานิตังสุธานะสมนังอนุสิตโรธา มาสิสามิติเอวังวานติโขเตภิกขุอโตปโสสุงวาอิตาโวจา สิโลกมานกุสามิยถากุมภาสิตาเยสิตาเทวนังอริยตาทกาวโนสิภวาริเน โลมหาสามิสัมพุทโธโยตานะตาตาวิโอตนิมาปิโยสติ วิเนกวิวัตเวโตมาสิตาสเกตาเนเตสยาวิกันตาเนยาภิกขโวตยามุนิตาสุนังสนังอิสุงส มานะอุสาสนังเวเกนะสุสังฆาทาสริงสตัง เอเกนะนังมนะอุสาสสุงเบเกนะนะมัตตคุงอุสาสภาภะอาคุง ตัญจสัมพังอภิยาภิกขมาอุมาโตมันสิสตาสเกสาเนเตเทวกัญญาภิกันตาเตยาภิกขโว เยโรหังติสมิวิกเออนุโรโสตสารขาภูมิโลกาปิวัตวายิมันโตยุติมันโตนะโตสันติโนมนะมานาภิกามุนังสมิติมุนังเอสสาเอวะตาขานันอิทิมันโตยุติมันโตนะโตสันติโนมนะมานาภิกามุนังสมิติงสายสาย สาธิราชกาสานันตบันนิโนทิมันโตยุติมันโตนาอันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามงคุนังสมิติงวนัง อิเจเตระสยกายขานันตโยทิมันโตยุติมันโตนาอันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามงคุนังสมิติงเวสมิสสกายขานันติมันโตยุติมันโตนาอันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามงคุนังสมิตินังมิโรใจโกวิสุสาสังสาวิโยนะตตะสังวิกา ยิรุสาติกุมิโรใจโกโสตมิติงนาวิราธิสังราชาทัตโสสาติกนาทิมิหาราสันติโสพุทธปิตันตโพวิธามานาราธิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามงคุนังสมิติงวนังรัติราชสังราชาโสสาติกุมิโรทิมิหาราชสันติโส พุทธปิตันตโพวิธามานาราธิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามงคุนังสมิตินังปฏิจาทิสังราชาโสสาติรัตมติมหาราชสันติโสพุทธปิตันตโพวิธามานาราธิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามงคุนังสมิตินังสังราชาโสสาติรัตติมหาราชสันติโสพุทธปิ ตัสสะโพวิธามานาราธิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทัมมานาภิกามงคุนังสมิตินังบุราธิ บุริมาทิสังรัสโสเนวิรุณโกปัญญิเมวิรุณโกเวโรรัสสังรัสมหาราชาสมันตาเจราธิสาสนาสเวนะวิโสเวสตินะตาสาอาภูนะตาสาอายุเวนรุเวนทุกุสาวิสากันโนโนจัตุมุยันพุทธมุสามโนโอคะ จาระเสตุนะติงเสโนนะโนนะโนชานะโนสโพอาปุจสิงโขจาวิโนสุยตกาเอกานันตาชโนกันตาสาสุชาวิโนวิกามุวินามิติมุนาโกนะวานาเอสากามุนาโกยกาสาญายิวมุนาสาจาราโน ผู้นาคาโนเอวโนหาโกโสคัตมิติมุนาเยกานันเนจาหานินาวิยาติจาปจิจิระตุเวสาเตพนาปะวัตวาจิราสุนาอิติเตสะ มานา ปัญญาสานาคาราชานิวติสุปันโนเขมาทิสาสุโตสันนิวาริกิเวสุตตานาคาสุปันนาสนาตุสังอิวาวชิระเสนาสมานาสุราติตาวโตวะเอเตยิวันโตสันติโนนายุสราสุราธานาวิกสาวุจิติสุติติจามาโตนะมุติสหาทัน จาปริตนังสเปเวโรจามากาสันติสาเองเสนังนะตุนันเตภุมังสมโยธานันเตวิปุนังมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐพีเตโชวายโยมุงอรุณาพุนาเทวาโสโมสาเมตตานายิกาอาคูเดสโสเตเตกายาตปีนันนันตวันนิโนทิมันโตยิติมันโตนามันโตสันติโนโมทามานาภิกามุงนันตมิติวนัง เวนัตุเทวาสังทีจาอุมาสุเกอุยกาสสุสิงหาเทวานะอุลาสุชาวิชาเทวาวิสุโสนาทัสสิตาปริตตาอากุสมาสตาวาสุนังวเสโตเอโรโกมะกะสักโกปะคาโสริสโตสเสเตกายาสเวนานันตวันนิติมันโตยุติมันโตนาโตสันติโนโมทามานาภิกามุงนันวิมุนังอัตถบุตาวาเทวาสัพพกิตวาสัอาโตชาจาอุปมาปุราริสกโนอรุณาธรรมาจาตุราจาติกาวิยติยาอากูอากูนันติโนสเสเตกายาตปีนานันตวันนิโน ทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกขามุนังตมิติมินันโตนาหังสังสามัสสามิสามิสาอากูอาคูโนสิตาอากูยาเทวาโยสิสาวัสสาวัตาอากูเทวาสันติโนเตเอกายาตเปนะนันตวันนิโน ทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังตมิตินังนามุนามุนาอากูยสาสาโอกามิมาอากูเทวาสันตินาสิตา อากาวิกาสิโนอาคาโตโตสุติสันติเตเกายาตเปนะนันทิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังตมิติมนังวิจาสุจายามาระสินา อาชาโยนาสาวิสิโนอากูรักาวิสิตเตเอกายาวินานานิมันโตยุติมันโตนะมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิติมังนะเตเตยาตเปนะนันนินามิยากันตุเนติเตเตสาปพุทธาติเตอังโหยาหาตังโหย อาเกโตนังอาคังยะวะติตังสัพพมะโตจัอุตายุโตสาสนังโนติโสจะโสภะสมิติมังสัมมาโนนังสัพพมะยิตติกุโนรุติมันโตยุโมสันสิโรสะอิสระอากูจาวะอิโนเตสันนิโน มัจโตอาคาริโตปริโตเตสัพพังกิเตสิเนเทเวสังเกมะเนวิเกรัตาปะกะปติยังเอยะกตานังวัฏนังราเกนะวัฏโตสัพนังวริตเทวะวะโกมุนิโต มุติตาโอจินังอิทิยตามาเสโนนะตังอนิจจังสินะนังตถาปัญจาสังฆตวาวินานังตถาวิโนโกโยโยวิโกตถาโสวัฏสติสุปัตวะยังเสเตตาสัมมาวิยาวิกนามาโตมันติสตาสังเกสาเนสเต มาเนวิกันตาเตยาภิกโว เตจามะหมุนุตาเวอนังสานังวิหายิมังลุงเนสังโลปิชยงสัมเปวิชาสังฆาอาวิเตสันติโนโนนันติสาภูเตสกะเตชะเนสุตตาติ บทสวด จุลชย ปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสาธารณะธัมมิกาเตชะอติทิกติเทวานารยะปะระเสสุราสิติธัมมาจอิตาจตุโลกาคัมภีระกกาสมุทธาอุตุงอัง คังคาจตพรหมชยสิทธิภวันตุเต อายะจยะตระนีระนีอุทาติอุทาจีนาทีนาทีชยะชยะคาคนละทนละนิสัยสายเสนาราชาปราราชชีอายะชยะกัมปีตโนปีเลเกนทานาคีปิศาจภูตากลีชยะชยะ ตุนนานิมิตาโลกีชยะชยะสิกีตุทาทานะ มุขาชายะชยะวรุณนะ โมกะตาตาชยะชยะจปาทิอานาคังกตุชยะช ยะกยะคนนาตุลุงกาลาภุชงสิหาพยา พระทีปาชยะชยะวรุณนามกายาตาจิตาจิตาเสนาลีปุณสุตินารดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะสรณีทะเลสถาสุชายาชยะชยะสรณีสันติตตาชยะชยะมะ กลาตัญญามะกเว ภะวะเคชยะชยะวรุณนายะเคชยะชยะลากเส สุราภุชาเตชาชยะชยะพัมเมขารนาชยะชยะราชาธิราชาชายชยะชยะปัตวิงสเปชยะชยะอรหันตาปเจกพุทธานาชยะชยะมเหสุโรอโรอรินเทวาชยะชยะพัมมาสุรโขชยะชยะนาโควิรุณโควิรุณโขจติมาลวิง อินโทจเวนะเตโยจะอุเวโรอรุโนปิยาติวโยจะปชุนโหกุมาโลอาลโกอาลสามหาเทวาสิริจาปะทะมาทโยอิติโนสาวกาปปายาสังโฆภวันตุเตยะสัง ธัมโมจะสังโฆจะสัพพโสอโลจะชยะกังเอเตนะชยะเตชนะชยะโสตเตภวันตุเตเอนะวุเตเชนะโหตุชยมังคลังโยปิพุทธสาติริมโตยามราสาปาปิมโตปราชโย อุโขตยาโพธิมันเตปโมทิตายะกถามากาเนเมติโนโยหิพุทธสาติริมโตยามราสาปามโตปราชโยอุตโย อุโขตยามโพธิมันเตปโมทิตายะกถาทินาเนเมติโนโยพุทธสาติริมโตยามราสาปาปิมโตปราโยอุโขตยามโพธิมันเตปโมทิยายะกถากหานาเนเมติโนโยพุทธสาติริมโตยามราสาปาปิมโตปราโยอุโขตยามโพธิมันเต ปะโมทิตายะกถาสุวรรณกนามเหติโนโยปิพุทธสาติริมโตยามรัสสาจปาปิมโตปราชโยอุโขตยามโพธิมันเตเวสายะกถานาเนเหติโนโยปิพุทธสาติริมโตยามรัสสาปาปิมโต ปราชโยโขตยามโพธิมันเตปโมทิตายะกถาสัมภะเนเหติโนโยโพธิยามุเลสังนาวันทิวัฒโนเทวังวิโยโหติจยังตุจยังมังคะเลอาอาสีรังมันเกสีเสอวิโกคะเลอภิเสเกสะ เปพุทธนาอากาวโตโยจันทิสุนันกันตาสุมังคลังสุ สุปะปังหุยังสุโนสมุตุโตสุนิตังกัมมังตาติสุตากินังกากังกัมมังวะกัมมังวะกินังวะกินังมโนกัมมังวะกิริเตวะกินาวะกินานิกตวาวันตันเตวะกิเนเตกตาสุกินาวิรุณาอุตาสเนอาโหสุกิตาโห ตาตาสัมเพยาติวิโสนันโตโหตุเยเทวะมิงทาเนหิตาระยังทาอิกายุกาตาโหตุสิตาโหตุสัพพะสาระขันตุสัพพะสานังระขันตุสีลาสานังยาคาติวะ เตสังเวสุเรสุตาวโนตาเตสัตติสัญญาวันสาหากาโลคาติปตวาเตสังนิวาเรนตุจัตถากายาสุขังจิตาสุขังอนันตุสุขานัง บทสวดธรรมนิยามะสุตังเอวเมสุตังเอกังมยังวาสภาติยามิสังสติเอวะเนกนาปริตตาเอกตาโลภะวาวิโกมันติภิกขโวติอนันเตติเตภิกขุภวะโตปัสโสตุมะวตาอิตาทโวจาอุปตวาวิกา เวอาหาทานังอุโนปตวาสาคทานังอิทาวาสตุธรรมสิตานังธรรมนิยามตาสเมสังรานิยาตถาคตโตอภิสัมพุ